เรียบร้อยเด้ ไปหาใบใหม่ดิ อบต. พุ่นนี่
บ่มีดิ
มีอยู่ มีอยู่ หลายอยู่ อบต. แต่ว่ามีใส่กันในเบิดนั่นแหละ
เดี๋ยว เอาบั้งเสียงเนี่ยของเงาผู้ดับเลยเด้อ โอ้ย ขึ้นดีๆ งามๆ เด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม
เอาครับพี่น้อง กำลังที่เสี่ยงทายครับ บั้งไฟนะครับ ตามฮีตตามคองประเพณีฮอดเดือน 6 นะครับ มื้อนี้วันที่ 5 พฤษภานะครับ 2564 นะครับ ทางหนองโจด บ้านหนองโจด เทิงหมู่ 9 หมู่ 13 นะครับ ได้มีประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานนะครับ ก็คือเลี้ยงย่าพ่อปู่ดอน ย่าพ่อปู่บ้านนะครับ แล้วก็มาเลี้ยงทางย่าพ่อปู่หนองนะครับ หลังจากพระคุณเจ้านะครับ ได้เทศนาแล้วนะครับ ก็สิฉันภัตตาหารเพลนะครับ ทางทีมงานนะครับ ผู้นำก็สิได้เสี่ยงนะครับ บั้งไฟนะครับ โดยเอาบั้งไฟเสี่ยงทายนะครับ มีเสี่ยงคน เสี่ยงงัว เสี่ยงควาย เสี่ยงฝนนะครับ พี่น้อง ตามความเชื่อโบราณว่า ถ้าขึ้นดีนะครับ บ่แตก หางบ่หักนะครับ บ่สูนะครับ ก็ถือว่าปีนี้ก็สิมีแต่แนวดีๆ ว่าซั่น ก็ลองเบิ่งพี่น้อง
อันนี้เสี่ยงคนเด้อนี่
อันนี้เสี่ยงคนบ่นะครับ เอา สิติดโควิดบ่ปีนี้ เอาพี่น้องครับ ประกอบเรียบร้อย มัดหาง ล้างฮูเรียบร้อยนะครับ บั้งนี้เป็นเสี่ยงทายคนนะครับ พี่น้อง เสี่ยงคน เสี่ยงพี่เสี่ยงน้อง อยู่ดี แม่มันนี่ เออ ดีดีดีอยู่ดอกว่าซั่นว่า ครับ บั้งที่สองนะครับ เป็นเสี่ยงงัวนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งงัวนะครับ เดี๋ยวนี้ก็งัวแพงนะครับ เทิงโรคภัย งัวก็หลาย โรคคนก็หลาย เอา โอ้ ขึ้นดี ขึ้นดี พี่น้องบั้งที่สามนะครับ เสี่ยงทายฝนนะครับ เอาเบิ่งเป็นไดพี่น้อง ฝนดีๆ บ่ปีนี้นะครับ เป็นตาได้กินข้าวบ่ เป็นตาได้เฮ็ดนาบ่นะครับ นาโนนนี่เป็นได นาคุ้มเป็นจังไดนะครับ เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง สอง สาม จั่ว โอ้ อาดลาดเลยพี่น้องมาเนี่ย ขึ้นดีบ่ขนาดเที่ยงทีรี่พุ้นน่ะ ขาดโศกแล้วพี่น้อง ระวังขาดโศกพี่นี่ ใส่ท่อระบายน้ำหลายๆ ฝนดี เอาพี่น้องบั้งสุดท้ายนะครับ บั้งที่สี่ บั้งเสี่ยงควายว่าซั่น ราคาควาย เอา สิราคาดีบ่ เบิ่งพี่น้อง มีโรคมีภัย
มื้อนี้มาเลี้ยงดอนเหย้าปู่ครับ พ่อใหญ่สอนนี่ลาวสิถามว่าหมากหยังไงสอน
หมากหม้อ
หมากหม้อ มันกินได้บ่
กินได้ตั๊ว
กินจังได๋ฮะนี่
กินจังซี่ล่ะ เนี่ย
ครับ นี่ครับ ลูกหลาน ลูกหลาน
เจ้าคนลาวเขา
เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่อยากบักหม้อนะครับ ครับ ต้นมันสิเป็นจังซี่ล่ะครับ ต้นมันคือบักหาดนี่นะครับ หน่วยมันหน่วยดำๆ ข้างในก็ดำๆ แซ่บปานนั้นแล้วว่ะ